สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรวรรณ มอราศีค่ะ
ดิฉันนางสาว Nararat Boonsong ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพญนภาอุดมบารมีอนันต์ค่ะ
ดิฉันนางสาวลักษณ์ บุญเพ็งค่ะ
ผมนายจักรพล ทับเกลี้ยงครับ
นี่ก็คือเจดีย์วัดพระธาตุนครชุมนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ศูนย์กลางของวัดพระธาตุนครชุม มีความเป็นมาคือ
วัดพระบรมธาตุนครชุม ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร สร้างขึ้นมาพร้อมกับเมืองนครชุม เป็นวัดประจำเมือง สิ่งสำคัญที่สุดภายในวัดก็คือ พระบรมธาตุนครชุม มหาเจดีย์ทรงสูงใหญ่ สวยงามไปด้วยสถาปัตยกรรมและสีทองอร่ามทั้งองค์
ก็เป็นส่วนของตู้บริจาคนะคะ ที่เราเอาไว้บริจาคต่างๆตามตู้เลยค่ะ และนี่ก็คือธูปดอกไม้นะคะ ที่เราเอาไว้ไปไหว้พระบรมธาตุข้างในค่ะ แล้วก็มีตู้บริจาคต่างๆเลยนะคะ และนี่นะคะคือตู้บริจาคเทียนประจำวันเกิดนะคะ ที่เราเอาไว้เขียนแล้วเราเอาไปหล่อตรงนี้ได้เลยค่ะ มีตามวันเกิดนะคะ และนี่ก็เป็นอีกตู้หนึ่งนะคะ ที่เราเอาไว้ถวายหลอดไฟเข้าพรรษาค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเป็นที่หล่อเทียนประจำวันเกิดนะคะ ที่เราสามารถซื้อตามปีเกิดแล้วเราไปหล่อตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วนี่นะคะ เป็นศาลานวกานุสรณ์63 ค่ะ เป็นศาลาของจุดส่วนรวมในการทำบุญและบริจาคค่ะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ด้านในนะคะ มีบาตรทองค่ะ ใส่ได้ตามศรัทธาเลยค่ะ จุดด้านในด้านนี้นะคะ ก็จะมีพระวิหารพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปต่างๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะทำบุญตามวันเกิดเลยค่ะ แต่ดิฉันเกิดวันจันทร์ขอทำบุญของวันจันทร์นะคะ
และนี่ก็คือศาลาเรียนของสามเณรนะคะ มีตั้งแต่ปีที่1ถึงปีที่4เลยค่ะ
นี่นะครับเป็นโบสถ์พิบูลอุปถัมภ์ครับ ตั้งอยู่ข้างพระเจดีย์ครับ จะมีพระองค์ใหญ่ครับชื่อพระพุทธธรรมจักรองค์ที่ 89 ครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าครับ เป็นสถานที่กราบไหว้ทำบุญครับ นี่ครับพระวิหารพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างพระเจดีย์ในวัดพระบรมธาตุ สามารถเข้าไปกราบไหว้ได้นะครับ แต่ห้ามจับและห้ามถ่ายรูปครับ
นี่คืออีกหนึ่งจุดนะคะ อยู่ข้างหลังของพระวิหาร มีเอาไว้ทำบุญค่ะ บริจาคบำรุงพระวิหารพระนอนค่ะ แล้วก็มีทำบุญลงศพค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะเป็นโซนด้านหลังสุดเลยค่ะ จะเป็นอนุสาวรีย์พระยาลิไทยค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอสถานที่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ